สวัสดีครับพบกับเกม From Me to You นะฮะซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เป็นยังไงมีเพื่อนๆแนะนำมานะฮะว่าให้ลองเล่นดูมันน่าจะสนุกดีฉะนั้นก็จัดไปฮะ คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหารุนแรงความตาย นะฮะแล้วก็มีคำหยาบด้วย จ้าจ้า อ่า
I'm not even supposed to be here.
เออฉันไม่ควรอยู่ที่นี่เลย
It's my day off,
นี่มันวันหยุดฉันแท้ๆแต่
but
ว่า
here I am.
เอาเฮ้สุดท้ายฉันก็มาอยู่นี่แล้ว อ่ะแล้วไงต่อ ขยับอ่ะขยับได้แล้ว โอ้เดินช้ามาก เดินช้าจริงๆอะไรกันเนี่ย
Let's see who's here tonight.
เดี๋ยวดูซิ คนไข้ของเราคืนนี้มีใครบ้าง
Let's check on Timothy first.
เราไปเช็คเอ่อเทโมธีกันก่อนดีกว่าอ่ะเริ่มที่เทโมธี วิ่งไม่ได้นะเนี่ยเดิน speed เดียวผมพยายามหาปุ่มวิ่งหาไม่เจอ กด E โอเค กด E Interactive บรรยากาศนี่มันได้มาก โรงพยาบาลแม่งโคตรประหยัดไฟ <laughs> อยาก อ่าอันนี้เข้าได้ นี่ใครปะเนี่ย
I should check his chart.
อ่าควรจะไปดูชาร์ตของเขาก่อน คนนี้เหรอทิโมธี
Huh?
ฮะ
A heart transplant? At nine years old?
เขาผ่าตัด ปลูกถ่ายหัวใจตั้งแต่อายุเก้าขวบเลยเนี่ยนะ
That's tragic.
น่าเศร้า จัง
Looks like he had a twin.
ดูเหมือนเขาจะมีฝาแฝดด้วยนะ
His poor mother.
สงสารแม่เขาจัง เออเรื่องนี้เห็นใจว่ะ ผมเองก็มีลูกแฝดเหมือนกัน เข้าใจได้ แล้วยังไงต่อตอนนี้ โอ้มันช่างน่าเสียดาย คุณน่าจะเอาไอ้สิ่งกีดขวางนี้ออกไปซะ ได้ช่วยเหลือแม่ผู้น่าสงสาร โดยการแบ่งเบาภาระให้กับเธอ ในอนาคตเขามีแต่จะทนทุกข์ทรมาน แต่ว่าหมอนใบนั้นจะช่วยหยุดยั้งเรื่องนี้ได้นะ มันจะทำให้เขาไม่เจ็บไม่ปวดอีกต่อไป อันนี้คือจะมาช่วยหรือจะมาฆ่าเขาวะ เฮ้ย เรามอบแสงให้เด็กว่ะ เออเจ๋งอะ นี่หลับแล้วเนี่ยเราสามารถเอาแสงเราใส่ไปที่ตัวเขาได้ด้วยว่ะ เออแม่งโคตรล้ำ โอเคออกนะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็คงต้องไปดูห้องอื่นแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เคาน์เตอร์อีกที นะเริ่มมาแล้ว เริ่มนึกถึง Hellblade ขึ้นมาเลย ซีนัว สาวน้อยหูแว่วของพวกเรา หูแว่วแม่งตลอดเกม
Shut up, shut up.
หุบปากนะหุบปากผมเริ่มนึกถึงซีนัวขึ้นมาเลยนะ <laughs> ซีนัวแม่หญิงหูแว่วอะ ดูดิ เรายังไงเราเข้าได้ทุกห้องอยู่แล้วเนาะ คนนี้เป็นฝาแฝดเขาหรือเปล่า
Elizabeth Florence,
อลิซาเบธฟลอเรนซ์อายุหกสิบสี่
sixty.
อันนี้ไม่ใช่ละ เดี๋ยวนะ
That name sounds familiar.
ชื่อคุ้นมากเลย
Frank.
แฟรงค์
Frank Florence.
แฟรงค์ฟลอเรส
Must be her husband. He's been for chemo for three years.
เขาคง เป็นสามีของเธอคนนี้นะฮะ เขาเข้ามารับคีโมเมื่อสามปีก่อน
Damn it.
บ้าเฮ้ย น่าจะเป็นมะเร็งนะฮะ ดูซิเรามีพลังอะไรจะมอบให้เธออีกไหม คุณสามารถทำให้ทั้งหมดนี้หายไปได้นะ ทำอะไรง่ายๆอย่างเดียวเท่านั้นเอง เอาชีวิต แลกชีวิตไง มันแค่นั้นเองซาร่า ก็แค่เอาคืน หืม เอาไป เราจะมอบแสงให้กับเธอ แล้วเธอจะหายดี คือสามีของคนนี้เขามาฉายคีโมเมื่อสามปีก่อนนะ แต่คนนี้เป็นอะไรไม่รู้ เพราะมะเร็งมันไม่ใช่โรคติดต่อนะ ไม่รู้เธอเปิดเป็นอะไรแต่ว่าหนักอยู่นะ ฮะ อยู่ๆเราก็มีแสงว่ะ จากที่มืดๆเมื่อกี้ ตอนนี้เริ่มสว่างแล้ว
Please.
ได้โปรด
I, I can't take this anymore.
ฉันทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว
I really just can't.
จริง ทนไม่ไหวแล้วจริง
Just let me go.
ปล่อยฉันไปเถอะ
Please.
ได้โปรด
Please just let me go.
ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ หูแว่วเนี่ย ปรึกษาเฮลเบลดได้ แม่งหูแว่วมาสองภาคแล้ว
Jason,
เจสัน
thirty-seven,
อายุสามสิบเจ็ด
kidney failure.
คนนี้มีอาการไตวายเขาเป็นพ่อม่าย
He's a widower. Lost his wife to a drunk driver.
เมียเขาตายจากเหตุเมาแล้วขับ
Ironic.
อ่ายังน่า สงสาร
Looks like he has a daughter.
ดูว่าเขาจะมีลูกสาวด้วยนะ บ้าเอ้ย สภาพห้อง มัน อยู่จริงๆเหรอวะเนี่ย มันดูยับเยินมากอะเราต้องมอบแสงเขาอีก เขาแบกภาระมากเกินไป จะทำให้เขาป่วยเป็นไตวาย ก็แค่หยุดเรื่องนี้ให้เขา ลูกสาวของเขาไม่ควรจะต้องมาเจอภาระอะไรแบบนี้ มันเป็นภาระที่หนักหน่วงนะ ไอ้ห่านี่ก็ยุเรา ไม่ดีทั้งนั้น อ่ะ มอบไปหนึ่งแสง เสียไปสามแสงนะ ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหา เราน่าจะยังพอมีอีกเยอะ หนังหญิงโง่ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ หยิบมาสักอันหนึ่งหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็จะหายไป โวยวายทำไม คุณคิดว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณคิดว่าคุณทำความดีสักหน่อยหนึ่ง แล้วไง มันจะมีอะไรดีขึ้นหรือไง ฮะ ผมมีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ ผมเขียนชื่อของคุณเอาไว้ด้วย เราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานแสนนานเลยละ อะไรวะ มีเก้าอี้เขียนชื่อ อะไรของมึง จบหรือยังครับ จบนะ ภาพเปลี่ยน เป็นสีอะไรแบบนี้ดีอ่ะ แน่ประตูนั้นเปิด น่าจะเป็นบานสุดท้ายที่เราต้องเข้าไป ซึ่งก็มาเหอะ ได้หมด บรรยากาศกราฟิกของภาพนี้เปลี่ยนไปเลย หืม ทำไมตัวชุ่มๆวะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น หืม ทำไมอกเรามีรูโบอะ
You're right.
คุณพูดถูก
I will never be enough.
ฉันไม่มีวันดี พอ
I will never
ฉันไม่มี วัน
be worth anything.
ที่จะมีค่าอะไรใดๆ ทั้งนั้น
I may not have been useful alive,
ตอนฉันอยู่ฉันอาจจะไม่มีประโยชน์อะไร
but I will be when I'm gone.
แต่ฉันอาจจะมี ประโยชน์ก็ได้ เมื่อฉันตายจากไปแล้ว
In my death,
การตายของฉันจะมอบโอกาส
I will give opportunity.
ให้กับคนอื่นๆ อ้าว มันจะมอบโอกาสยังไงวะ ยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้
Seems like she signed up to be an organ donor rather recently.
ดู เหมือนว่าเธอจะ สมัครเป็นผู้บริจาคอวัยวะเมื่อไม่นานมา นี้
Shame she had to pass away so young, though.
น่าเสียดายที่เธอต้องตายทั้งที่เธอยังสาวยังสวยอยู่เลย คือผ่าตัด เขาเรียกกันนะ บริจาคอวัยวะเอาไว้
Even in our darkest moments,
แม้ในยามที่มืดมนที่สุด
we are useful,
เราก็ยังมีประโยชน์
we are worthy,
เรามีค่า
and we are enough.
แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว
You are loved.
กูอาจจะเป็นคนที่ถูกรักเมื่อวาน
Yesterday, today,
วันนี้
and tomorrow.
และพรุ่งนี้
Thanks for playing.
ขอบคุณที่เล่นอ๋อ จบแล้วเหรอ อ๋อจบแล้วนะฮะเออเออเออสนุกดีเว้ย คือมีแถมข้อคิดให้ด้วยว่าตอนอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์แต่ว่าถ้าตายไปแล้วบริจาคอวัยวะเนี่ยมันจะเป็นการมอบโอกาสให้คนอื่นได้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปนะฮะเออเออมุมนี้น่าคิดนะเจ๋งดีเจ๋งดีตัวเกมก็มีเท่านี้แหละฮะแล้วพบกันใหม่ในเกมต่อไปสำหรับเกมนี้สวัสดีครับ เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลังก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะตั้งแต่ สี่สิบ บาทยาวไปเรื่อยๆนะฮะหรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผม